สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพี่น้อง หลังจากฝนตกหนักลงมาแล้ว ก็เริ่มค่อยอ่อยลงแล้วครับ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับผม นี่ครับ น้ำ โอ้โห หลายแฮงครับ จักสิไปใส่ทางใด จักสิเป็นตาได้ลุ้น ก็เลยล่ะนี่ครับ ลองเบิ่ง เบิ่งไปเป็นมองๆ ไปครับ สภาพน้ำ โอ้โห หลายแฮงอีหลีพี่น้อง แต่สิมีปลาบ่ เมื่อไปแฮงใดเบิดแล้ว อ่ะ ครับผม ฝนก็เริ่มตกรินลงมาแล้วครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ก่อน พ้อกันตอนยามอีกเทื่อนึงครับผม นะ ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิพายามย่างกลับเบิ่งสักรอบ เดี๋ยวมื้อแลงยังสิกลับมาเบิ่งใหม่ เอ้า พี่น้อง หลังนี้มีโตนะครับ โอ้โห ปลาช่อนครับ ใส่กำลังห่าวเลยพี่น้องเอ้ย อึ๊บ นี่ครับ เอ้า หลุด อ่ะ ปล่อยมันไปครับ ตัวน้อยพวก กะสิปล่อยเลยล่ะ ไปต่อครับ โอ้ ตัวแรกก็ปล่อยแล้วครับ บ่ได้ก็กะสิปล่อยแล้วครับ ตัวมันส่ำโป้มือนี่ครับ ไปกับพ่อเฮ็ดกินครับ เงียบกริบดีแต่เนาะ เนาะ หลังนี้คือโดดมาทางกอเขา อ่ะ เปลี่ยนในหลังนี้กันครับ แนมไปหลังหนึ่ง ข้างหน้าเห็นทรงยับยับยับอยู่พี่น้อง สิแม่นปลาบ่ ไปเบิ่งเด้อเลย ฮวกเขาดิ้น โอ้ย ปลาพี่น้อง ปลา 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 โอ้โห ปลาช่อนอีกแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลย โอ้โห แห้งดีครับ ครับ อ่ะ เสมียเก็บอยู่ครับ จัดไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ มาพี่น้อง บรรยากาศฝนตกริน ครูพาพี่พาน้องมาเก็บกู้เบ็ดเฮาแล้วครับ เมื่อคืนออกมายามนี่พี่น้อง โอ้โห บ่มีเทจักโตนะครับ เงียบกริบเลย ต้องยอมรับว่าน้ำมันหลายครับ หายากครับ ปลาจักเพิ่นบืนแฮงได ว่าขึ้นมาใส่สูงแล้วก็บ่เห็นมีตัวครับ คือจั่งสิได้พักก่อนล่ะช่วงนี้ อ่ะ ฝนตกครับ มาลุ้นชมครับ เดี๋ยวหลังไหนมีตัวไอ้คุยสิถ่ายเบิ่งเทื่อนึงครับผม ติดตามครับ โอ้ย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาเสี่ยมครับ ใส่โลเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวนะ สิได้เก็บก่อนครับ ปล่อยกระต่ายครับ ตายนี่เลย โอ้ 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 รับส่งต่อครับ มันมาแล้วครับ อยากบอกว่าเจ้าของนาเพิ่นปล่อยน้ำออกครับพี่น้อง โอ้ย น้ำลด ฮวกแขนอุ่นโตนเลยครับ มันขึ้นมายามยังบ่ลดปานนี้ ฮะ บ่เป็นหยังครับ เก็บต่อครับ นี่ครับผม โอ้ ที่บอกคนปล่อยน้ำ เขียดเข้าข้างโคกเลยครับ ลอยเทะเลเลย โอ้ย โอ้ย มีปลาปะเนาะ บัดนี้ ฮะ เก็บกลับบ้านครับ เอา แต้มสองมาแล้วพี่น้อง ปลาอีหยังเนาะ โอ้ ปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยม ใส่สวยอยู่พี่น้องตัวนี้ ชวบ นี่ครับ จังสี่เลยนี่ ใส่สวยๆ นี่ไหม นี่ครับ โอ้โห สวยเลย อ่ะ ให้ครูเก็บครับ โอ้ย มาถึงหลังนี้ครับ เบิ่ง ปลาติด ไปพันต้นกล้าเพิ่นจนฮากแดงขึ้นมาเลยครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ปลาบ่อยู่แล้วครับ ครับ ต้นกล้าลอยน้ำเลย อ่ะ เก็บเบ็ดครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งล่ะ โอ้ย หมุนพันต้นเขาเพิ่น แต่ก็เจ้าของดิ้นหลุดไปแล้วครับ โอ้ย โอ้ย แต่เสียดายแท้เนาะ เนาะ แฮงหายากอยู่ อ่ะ เก็บครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ <laughs> บ่หมานนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเสี่ยมสองตัวครับ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง โอ้ อยากบอกว่าน้ำลดครับ เจ้าของนาเพิ่นเป่งน้ำออก เพิ่นย้านน้ำท่วม เกือบ 100% ครับ ห้อยเทิงฟ้าเลยตัวฮวกเฮา นี่ครับ บรรยากาศหมาย ข้างหัวปราสาทบ้านเฮาพี่แหละครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขออำลาจากเพียงแค่นี้แหละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวให้น้ำลดอีกน้อยก่อน จะออกนะพี่น้อง หากินยากช่วงนี้ สวัสดีครับ